ครับผมก็กลับมาสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม วันนี้วันหยุดนะพรุ่งนี้ผมไปทำงานอันนี้ก็เลยมีเวลาเดี๋ยวจะมากลับไปกินข้าวมารดน้ำชมเหล่านี้ เชิญชมอันนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะ ก็ จะมีเสน่ห์ในตัวเองนะในแต่ละแบบของเขาตอนนี้ยังเป็นดินใหม่ อันนี้นี่ส่วนมากไม้จะโดนแดดเผานะรากเสียรากเสีย ต้องมา เปลี่ยนดินใหม่ ไม้ขาดน้ำมันแหละทำให้เป็นแบบนี้นะทำให้ไม่สวย ดอกเขาก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองนะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูที่หวานๆนะ เดี๋ยว จะเปลี่ยนดินเขาแล้วก็จะได้รดน้ำเขาให้เขาได้ เป็นไม้ที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็สวยๆแล้วก็ไม้เหล่านี้ ผมจะคัดบางต้นที่ดอกดูสวยๆอย่างแบบนี้นะก็คัดเอาไว้ เพื่อปลูกให้โตจะได้เขี่ยเกสรเป็นไม้ ตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆต้องทำแบบนี้ครับผมการก็ค่อยทำไปนะผมก็ไม่มีทุนในการทำงานผมก็จะทำแบบนี้นะ ว่าถ้าที่ไหนมีทุน น้อยมีทุนมากหน่อยมีทุนหน่อยก็ จะใช้วิธีการสั่งซื้อสายพันธุ์ที่สวยๆเอามาทำกัน เดี๋ยวผมต้องค่อยๆทำไป ผมก็ทำมา หลายปีมากนะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนั่นแหละนะตั้งแต่ยังหนุ่มเลย ก็ดอกที่สวยก็แบบแปลกๆก็ขายไปหมดแล้วตัวเองก็ไม่มีเหลือ <laughs> ก็ต้องมาเริ่มทำใหม่ก็ทำไปเรื่อยนั่นแหละนะครับผมจนกว่าจะได้ที่มีดอกสวยๆแปลกๆมาได้ขายนะ แบบนี้ก็ไม้ตัวเก่าผมเองตัวนี้นี่ผมขายไปนานแล้วนะอันนี้เป็นลูกหลานที่เหลือเอาไว้นะที่เหลือไว้ ขายไปนานแล้วเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วหมดแล้ว ก็ต้องมาเริ่มทำใหม่บ้าง เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินตัวนี้ออก ก็ ลมแรงมากเลยทุ่งนาลมแรงมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปกินข้าวแล้วมาทำงานมารดน้ำต้นไม้เผื่อจะได้ขายอะไรบ้างเผื่อจะมีอะไรได้ขายในวันต่อไปบ้าง ก็มาเช้านี้ประมาณนี้นะครับผมมาอีกกันแหละ <laughs> ก็ขอบคุณนะที่ยังเข้ามาเยี่ยมชมผมก็ขอบคุณ ทุกท่านมากๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีนะสวัสดีครับว้าวรั่วเนี่ย มันเย็นเนาะมันเย็นยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวครับผมก็ขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ